สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาศิลปะชั้นป.2 กับคุณครูรัศมีสือรี คุณครูโรงเรียนบ้านต้นตาลค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้ก็คือ ทัศนธาตุค่ะ แต่ทัศนธาตุเนี่ยมีความหมายว่ายังไงนั้น มาฟังคุณครูอธิบายกันเลยค่ะ ทัศนธาตุหมายถึงองค์ประกอบของสิ่งต่างๆ ได้แก่เส้น สี รูปร่าง และรูปทรง ซึ่งองค์ประกอบต่างๆ เหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา และงานศิลปะต่างๆ มีความสวยงามนั่นเองค่ะ ซึ่งในบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันใน2ส่วนองค์ประกอบด้วยกัน นั่นคือเส้นและสีกันก่อนค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของเส้นกันก่อนนะคะ เส้นมีความหมายว่า คือร่องรอยที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของจุด หรือถ้าเรานำจุดมาวางเรียงต่อๆกันไป ก็จะเกิดเป็นเส้นขึ้น ซึ่งเส้นที่เราพบเห็นในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็มีหลากหลายลักษณะด้วยกัน แต่ละลักษณะก็ให้อารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างกันไป เรามาทำความรู้จักเส้นแต่ละลักษณะกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำความรู้จักเส้นลักษณะแรกกันเลยค่ะ เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวตั้ง หรือเส้นดิ่ง เป็นเส้นที่ให้ความรู้สึกมั่นคง แข็งแรง หนักแน่นค่ะ จากภาพที่คุณครูได้ยกตัวอย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นภาพกางเกง ดินสอ หรือโทรศัพท์มือถือ ล้วนแต่มีเส้นตรงแนวตั้งเป็นองค์ประกอบค่ะ เส้นลักษณะต่อไปมีชื่อว่าเส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวนอนหรือเส้นนอน เป็นเส้นที่ให้ความรู้สึกสงบ ราบเรียบ และผ่อนคลาย เรามักจะพบเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ที่มีเส้นตรงแนวนอนเป็นองค์ประกอบอยู่เสมอ เช่น กระเป๋า คอมพิวเตอร์ หรือไม้บรรทัดก็ด้วยค่ะ เส้นลักษณะต่อไปมีชื่อว่าเส้นตรงแนวเฉียง เส้นตรงแนวเฉียง หรือเส้นทแยงมุม เป็นเส้นที่ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว รวดเร็ว ไม่มั่นคง นักเรียนลองนึกดูสิคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการวาดหลังคาบ้าน ภาพว่าว หรือภาพแตงโมที่ถูกหั่นแล้ว เราก็มักจะต้องวาดเส้นตรงแนวเฉียงนี้ไปด้วยเสมอเลยค่ะ เส้นโค้ง เส้นโค้งเป็นเส้นที่ให้ความรู้สึกนุ่มนวล มีการเคลื่อนไหว ตัวอย่างภาพที่คุณครูยกมาให้นักเรียนดู มีภาพลูกบอล ดอกไม้ สายรุ้ง ทั้ง3ภาพมีเส้นโค้งเป็นองค์ประกอบค่ะ แล้วรอบๆตัวนักเรียนล่ะคะ มีอะไรที่มีเส้นโค้งเป็นองค์ประกอบบ้างไหมคะ ลองสังเกตดูเลยค่ะ เส้นหยัก เส้นหยักหรือเส้นซิกแซก เป็นเส้นที่ให้ความรู้สึกตื่นเต้น รุนแรง ไม่หยุดนิ่ง ตัวอย่างที่ครูยกมามี3ภาพด้วยกัน แต่นอกจากนี้แล้ว จากการที่คุณครูสังเกตดู มีนักเรียนหลายๆคนก็มักจะใช้เส้นนี้ในการวาดภาพด้วย นักเรียนพอจะนึกออกไหมคะ อย่างเช่น ภาพวาดของต้นหญ้า หรือภาพวาดบันไดก็ด้วย พอจะนึกออกไหมคะนักเรียน แล้วรอบๆตัวนักเรียนล่ะคะ มีเส้นหยักเป็นองค์ประกอบบ้างไหม เส้นลักษณะสุดท้ายที่คุณครูเอามาให้นักเรียนทำความรู้จัก มีชื่อว่า เส้นหยักโค้ง เส้นหยักโค้งเป็นเส้นที่ให้ความรู้สึกตื่นเต้นเคลื่อนไหว เช่นภาพตรงกลาง นักเรียนสังเกตได้ว่า ตรงส่วนที่เป็นคลื่นของน้ำก็จะมีเส้นหยักโค้งที่เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ เมื่อเรารู้จักลักษณะของเส้น และเข้าใจความรู้สึกของแต่ละเส้นกันไปแล้ว เราก็จะสามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้ตรงตามความรู้สึกมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดจากเรื่องของเส้น เราจะมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งองค์ประกอบของทัศนธาตุ นั่นก็คือสี สีหมายถึงลักษณะของแสงที่ปรากฏแก่สายตาเราให้เห็นเป็นสีต่างๆ หรือการสะท้อนรัศมีของแสงมาสู่ตาเรานั่นเองค่ะ เรามาทบทวนกันค่ะ ว่ามีสีอะไรบ้างที่นักเรียนควรจะรู้จัก สีแรกก็คือ สีขาว สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม สีดำ สีน้ำตาล สีชมพู สีม่วง สีน้ำเงิน และสีฟ้าค่ะ แต่นอกจากตัวอย่างที่คุณครูได้ให้นักเรียนดูแล้ว ก็ยังมีสีอีกหลายๆสีเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำความรู้จักกับเส้นและสีต่างๆกันไปแล้ว ต่อไปคุณครูมีภาพมาให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์ว่า ภาพต่างๆเหล่านี้มีเส้นและสีใดบ้างเป็นองค์ประกอบ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีภาพอะไรบ้าง จากภาพนักเรียนคิดว่ามีเส้นอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีเส้นโค้งและเส้นตรงแนวเฉียงค่ะ และสีล่ะคะ มีสีอะไรบ้าง สีแดง เขียว และสีดำนั่นเองค่ะ ภาพที่2 เป็นภาพของดวงอาทิตย์ นักเรียนคิดว่ามีเส้นอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างคะ เส้นโค้งและเส้นหยักค่ะ และมีสีอะไรบ้างคะ สีเหลืองและสีส้มค่ะ และก็มาถึงภาพสุดท้าย นักเรียนช่วยกันสังเกตสิคะ ว่าจากภาพมีเส้นอะไรบ้าง ใช่ค่ะ เส้นโค้ง เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวเฉียงนั่นเองค่ะ และมีสีอะไรบ้างคะนักเรียน เหลือง ฟ้า และแดงค่ะ เข้าสู่ช่วง ฉันทำได้ ในช่วงนี้นะคะ คุณครูก็จะอธิบายงานที่ได้มอบหมายให้กับนักเรียนไป ซึ่งคุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้ค่ะ และคุณครูก็อยากให้นักเรียนเชื่อมั่นในตัวเอง และบอกกับตัวเองว่าฉันทำได้เช่นเดียวกันค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้น เรามาดูกันเลยค่ะ งานที่คุณครูได้มอบหมายไปในครั้งนี้ คือใบงานเรื่องทัศนธาตุค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด 2 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 ให้นักเรียนวาดเส้นตามที่คุณครูกำหนดด้วยสีไม้ค่ะ ในแต่ละข้อให้นักเรียนวาดหลายๆเส้นเลยนะคะ ข้อที่ 2 ให้นักเรียนเขียนระบุสีและเส้นที่ปรากฏในภาพค่ะ นักเรียนสังเกตสิคะว่าในภาพมีเส้นอะไรบ้าง มีสีอะไรบ้าง ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนของคุณครูทำได้ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย